ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ เอาเปิดหน้าเลยเปิดหน้าเลยเขาเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าใครก็ เป็นสมาชิกนักรบด่านเถื่อนตุ๊ชินวงศ์นะครับ ก็ วันนี้ เราได้ติดต่อกับทางอัยการ เนื่องจากว่าวันที่เท่าไหร่นะที่อัยการ นัดให้ไปที่ศาล
อ๋อเลื่อนมา
เดิมเนี่ยเดิ
เดิม25
มวันที่25ธันวาใช่ไหม
25ไอ พฤศจิกาที่ผ่านมาแล้วก็เลื่อนมาเป็น14
ครับ 14
ครับผม14 ธันวา
ก็คือ เลื่อนมาเป็น14ธันวา
ครับ
ก็วันนี้เป็นวันที่
ครับผม
8นะครับก็ได้ประสานงานกับทางอัยการแขวง ชลบุรีนะครับท่านบอกว่ามันมีคำสั่งออกมาเราก็เลยอยากเห็นว่าคำสั่งนั้นเป็นคำสั่งอะไร เขาบอกว่าคำสั่งนั้นน่ะ เอามา ทางตำรวจ ศรีราชาเอามาแล้วใช่ไหม
ครับผม
อ้าวเดี๋ยวก็เอามาแล้วก็ขอคัดซะหน่อย ไปตุไปเดี๋ยวเดินขึ้นไปติดต่อพนักงานข้างบนหน่อยดิว่าศรีราชาก็ได้คำสั่งจากอัยการมาแล้วหลังจากที่เราไปยื่นหนังสือ ที่ศูนย์ดำรงธรรมผอ.ศูนย์ดำรงธรรมและก็ผู้ว่ารู้เรื่องหมดแล้วนะครับรับเรื่องไปแล้วนะครับ ก็เป็นสภ.ศรีราชา ไปติดต่อหัวหน้าสถานีนี่อยู่เปล่า เอกสารไม่ต้อง ประเด็นคือ ตู้เองก็บอกว่าอยากเห็น คนที่จับ <laughs> เอ้าพี่สิริชัยมาถึงแล้ว <laughs> รถพ่อค้า รถพ่อค้ามาถึงแล้ว เนี่ย รถพ่อค้าสวัสดีพี่สิริชัย แล้ว อันนี้รถพ่อค้าเนี่ย ไปไหนมาค้าขายแต่รถคันนี้ปลดระวาง ไม่ได้วิ่งเลาะเหมือนเก่าแล้วเหลือแต่ตู้เย็น นะ คนเราจะมีตุ้งมีตังไม่ใช่ว่า ไอ้นี่นะ ลำบากนะตู้นะ เอาโต๊ะอยากคุยอะไรกับเพื่อนสมาชิกไหม
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ ผมก็ได้รับความเป็นธรรมแล้วล่ะครับ
นะ
สุดท้ายความถูกต้องก็อยู่เหนือทุกอย่างครับ
ทีนี้ก็เวรใครกรรมมัน
ครับผมคือกรรมใดใครก่อก็ต้องรับผลกรรมบ้างครับเพราะว่าผมก็รับมาเยอะขนาดผมไม่ได้ก่อกรรมก็รับมาเยอะแล้วครับผม
ครับ ตกงานตกการไปซะ
ครับผมตั้งแต่โดนคดีมาผมก็ เหมือนคน ไม่มีจุดหมายแล้วนะครับตกงาน เละเทะนะครับ
ไปท้อแท้อยู่ต่างจังหวัดตั้งนาน
ครับผม
ก็อาจจะมีบ่นผ่านไลฟ์บ้างอะไรบ้าง
ครับมีบางที
ใช่ไหม
เมื่อยบางทีคิดไปท้อแต่ก็ไม่ถอยครับผมครับ
อ่าอ่า อ่า
สู้อยู่ครับผมครับ
ก็เอานะยืนขาหันหลัง ให้ป้ายหน่อย ยืนหันหลังให้ป้ายหน่อยพี่ศิริชัยไปยืนใกล้ๆอ๋อเสื้อพี่ศิริชัยสวยเดี๋ยวจะมี เอาพี่ศิริชัยสวัสดีพี่น้องก่อน
ครับสวัสดีครับ
ครับ ก็พี่ศิริชัยในบ้านอยู่ศรีราชาพอดี นะครับอยู่ใกล้กับเพื่อนที่สุดก็ ผมเองก็ได้รับการประสานงานจากพี่ศิริชัยตลอดนะครับว่าถ้าเกิดเหตุอะไรแถวชลบุรีระยองอะไรเงี้ยพี่ศิริชัยก็จะเป็นคนแจ้งผมก่อนเป็นคนแรกนะพี่นะ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปบนโรงพักก่อนเดี๋ยว มันจะต้องไปที่อื่นต่อนะ อ๋อยกอ๋อมันไม่ลงร่อง รีบจัด ตู้เย็นนะ ไป เอาเดินก่อน ก็มีเอกสารที่อัยการบอกว่าถ้าจะคัดขอคัดก็ให้มาคัดที่ ตำรวจได้เลยว่างั้นนะ เอาเข้าไปเลยนะครับ สวัสดีครับผู้กองอีกรอบหนึ่งเอาติดต่อ ใครนะกี้นี่ผู้กองบอกให้ติดต่อใครนะ
มาเรื่องอะไรอะคะ
จะขอคัดสำเนาของอัยการ คัดสำเนา
อันนี้คือจะมาติดต่อใคร
อะ
จะมาติดต่อใครปกติก็ต้องติดต่อเจ้าของคดีอะ
ไม่เอาว่าไอทางพอดีอัยการของ ศาลแฝง ท่านบอกว่าให้มาคัดคือจะคัด ให้มาคัดที่โรงพักได้เลยเขาส่งมาให้แล้วตำรวจไปเอามาแล้ว
ผลคดีเหรอคะ
ไม่ใช่ผลคดีก็คืออัยการอาจจะไม่สั่งฟ้องมันเป็นคำสั่งที่อัยการไม่สั่งฟ้องหรือไม่ เพราะอัยการบอกว่าให้มาคัดที่นี่ได้
คดีอะไรอะคะ
คดีเสพครับ
คดี ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ห้องคดีอะ ติดต่อเจ้าหน้าที่ห้องคดีชั้นสอง
ชั้นสองนะโอเคครับขอบคุณมากครับผู้กองครับ น้อง ยังน่ารักเหมือนเดิมนะเรา <laughs> ชั้นสองมันขึ้นตรงไหนมันขึ้นตรงนี้ป่ะ
ขึ้นมาได้ครับขึ้นมาได้เคยมาแล้ว
ฮะ
เคยมาแล้วเคยมา
เคยมาบ่อย
ได้ จำได้
เอาขึ้นนำหน้านี่คนที่เคยมา
แต่ก่อนเคยขึ้นตั้งแต่
ตั้งแต่ถูกจับมานี่ขึ้นมาบ่อยเลยใช่ไหม อืม นะ ผู้กำกับลาครับผู้กำกับ ลาถึงวันที่9ว่างั้น นะครับงานคดีเอามางานคดีเลยเอางานคดีนี่แหละ สวัสดีครับ นะครับมาขอไอ้นี่ผู้หมวด บอกว่าให้มาคัดสำเนาทางอัยการแขวงให้มาคัดสำเนา ที่ คดีตุ๊ชินวงศ์ ที่บอกว่าอัยการสั่งมายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อัยการบอกว่าติดต่อโรงพักได้เลยผู้หมวด
ก็ต้องติดต่อ
พนักงานสอบสวน
พนักงานสอบสวน
พนักงานสอบสวนคนไหนอ่ะมันก็คือเอาง่ายๆว่าไอ้หนังสือจากอัยการเนี่ยถ้าส่งมาเนี่ยมันต้องส่งมาที่ห้องคดีใช่ไหมตำรวจไปเอามาแล้ว
ไปเอามาแล้ว
ครับ
ยังไม่ถึงนี่เลยยังไม่เห็นถึงเลย
ยังไม่เห็นเหรอ แล้วทีนี้ไอ้จำได้ไหมว่าไอ้
อยู่ที่พนักงานสอบสวนกนกพลตาชู
ชื่อร้อยเวรชื่ออะไรนะ
กนกพลตาชู
กนกพลตาชู
เออลงไปหาแกที่ข้างล่างแกอยู่
ฮะ
อยู่ข้างล่าง
อยู่ป่ะ
อยู่ห้องหนึ่ง
ห้องหนึ่งนะบ้าห้องหนึ่งก็ห้องหนึ่ง ห้องไหนไปหมดล่ะครับ นะครับ เอาให้เดินเมื่อยอย่างนั้นนะเอา ข้างล่างบอกให้ขึ้นชั้นสองไปพี่เดินก่อนเลย ไอพี่ ไอตอนขึ้นไม่เท่าไหร่นะผมแต่มันหนักใจตอนลงนี่คือปวดน่อง ใช่ อืม ใช่ เออ ไหนห้องที่หนึ่งอยู่ไหน เคาะก่อนเคาะก่อน ห้องที่หนึ่งพนักงานดึง
เลื่อนครับเลื่อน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 
อ้าวล็อก
ล็อก
ล็อก ใช่ใช่เอาตะกี้นี่ข้างบนบอกว่าอยู่ ฮะ ไม่ได้เด้ออกได้ยังไงอ่ะ ผู้กองครับ ชั้นสองบอกให้ติดต่อชั้นล่าง ผู้กองกนกพลตาชูใช่ไหม เอา แล้วชั้นสองบอกว่าเข้าอยู่ห้องที่หนึ่ง
ลองไปดูครับห้องที่หนึ่งอยู่ซ้ายมือนะครับ
ล็อกครับล็อกประตูครับ
ล็อกประตูก็แปลว่าไม่อยู่
ฮะ
มีเบอร์โทรครับเนี่ยลองโทรเผื่อแกเข้าเวรอยู่ครับ เบอร์โทรอยู่ตรงนั้น
ไม่ถ้าเข้าเวรแล้วจะล็อกประตูทำไมอ่ะ เออเนี่ยผู้กองเขาบอกว่าไม่ได้เข้า
ใช่ครับไม่ได้เข้าเวรแต่ว่าโทรติดต่อได้ครับเบอร์โทร
เหรอ มาเอาโทรศัพท์ใครโทรศัพท์ใครมีตังค์ โทรไหม
นี่หนูเปลี่ยนชื่อให้
ผมยังไม่เติมตังค์
น้องยืมโทรศัพท์โทรหน่อย
ไม่ค่อยให้ครับโทรฟรีเนี่ย
<laughs> เออ เอาโทร มาได้ไหมขอคัดสำเนาหน่อยจะไปโรงพักอื่นแล้ว นะให้เอาโทรศัพท์พี่ศิริชัยโทร ยศอะไร
ร้อยตำรวจโท
ร้อยตำรวจโทใช่ป่ะ
กนกพลตาชู
กนกพลตาชูเหรอ ติดไหม ติดเลยไหมอ๋อเดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อ
จะรับตามเลย
หมวดใช่ไหม สงสัยไม่ได้คัดแล้วมั้งวันนี้ นั่น
ไม่รับ
เดี๋ยวนะ เอากดวางสายซะอย่างนั้น เอาเข้าสู่ระบบฝากข้อความเอาไหมยิงไหมที่ เอาผู้กองรองผู้กำกับไม่อยู่สักคนเลยเหรอครับ รองผู้กำกับอยู่สักคนไหม
จะติดต่อเรื่องอะไรอะคะเรื่องคัดสำเนาเหรอคะ
ไม่ขอคือ คุยกับอยากจะคุยกับผู้ใหญ่ที่สน.ที่
ได้ค่ะแต่ว่าท่านไปราชการ
ไม่ใช่ไปมันก็ต้องไปหมดเลยเหรอผู้กอง
ต้องโทรลองเรียนท่านดูเพราะว่า รองผู้กำกับลาใช่ไหมคะแล้วก็รองผู้กำกับเมื่อสักครู่เห็นท่านประชุมอยู่ค่ะไม่รู้ว่าเสร็จ
ติดไหม
ตั้งเป็น ข้อความ
ตั้งเป็นฝากข้อความแล้ว
ตั้งเป็นฝากข้อความ
อ้าวสรุปติดต่อใครก็ไม่ได้ เอาโทรเบอร์รองผู้กำกับดิไหน เบอร์ท่านรองเบอร์ไหนพันตำรวจโท เนี่ยพี่ศิริชัย
อันแรกอะไร
อันแรกอ่ะ
082 355
อันแรกเลย
6651
ผู้กำกับลาเข้าใจ แต่ลองต้องอยู่สักคนเลย ใช่ไหมตุ๊
ครับเพราะนี่ไงมีคนเข้าเวรคนเข้าเวร
ไหน คนเข้าเวร
ไม่ใช่
ติดไหม
เดี๋ยวนะครับ
ฮัลโหลครับครับท่านรองเหรอครับ ครับผมท่านรองอยู่ในไอสถานีหรือเปล่าครับตอนเนี้ย ผมธนพัฒน์ครับพอดีเป็นผู้สื่อข่าวนะผู้สื่อข่าวตำรวจและท่องเที่ยวพอดีจะมาตาม เอกสารที่อัยการเขาบอกว่าให้มาคัดของตุ๊ชินวงศ์อะครับ อัยการเขาบอกว่าให้มาคัดที่เขาขอคัดถ่ายอะครับ
อ๋อไม่อยู่ครับไม่อยู่
ทีนี้ มันผมจะเอาได้ที่ไหนเพราะว่า ตู้เนี่ยเขาจะกลับต่างจังหวัดพอดีเขาลงมาแล้วพอดีอัยการให้
ไม่ได้ถ้าทำมันต้องทำหนังสือมาครับต้องพิจารณาทำหนังสือ
ทำไมทำไม <laughs> ทำไมต้องทำหนังสือครับเป็นไอ้นี่มันเป็นไอ้คดีของน้องเขาของตู้ชินวงศ์อะครับ
ใช่ต้องทำหนังสือมาเพราะว่าทำทางโรงพักทำหนังสือต่อไปจริงแล้ว
ต่อไปทีหมายถึงว่ายังไงอะท่านเดี๋ยวจะสอบถามนิดนึงพอดีผมได้ข้อมูลมาอาจจะไม่ครบอ่ะ
ก็ตอบ
คืออัยการเขาให้เหมือนกับว่ามีคำสั่งออกมาที่เพราะว่าเรื่องนี้มันร้องที่ผู้ว่าด้วยอะครับท่านรอง
ใช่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 เขากำลังสืบข้อเท็จจริงอยู่ไง
สืบข้อเท็จจริงหมายถึงว่ายังฟ้องอยู่หรือว่าจะยังไงฮะ
ไอ้ทางอัยการอ่ะผมไม่ทราบแต่ตอนนั้นน่ะที่เขาทำขอมาน่ะคือตอนนั้นที่เขาขอมาคือยังอยู่ระหว่าง ฝาก ฟ้องทางอัยการจะฟ้องไม่ฟ้องอยู่ไง
ครับ
แล้วทางเราก็มีหนังสือต่อไป
ต่อไปว่าไงครับท่าน
เอ๊ะผมจำไม่ได้แล้วผู้กำกับเซ็นนะ
เหรอแต่ผู้กำกับเซ็นไปแล้วใช่ไหม
ใช่เซ็นไปนานแล้วเขาตอบเขาไปตั้งนานแล้ว
แต่ทีนี้ว่าอัยการได้ประสานงานทางผู้เสียหายก็คือตู้ชินวงศ์เนี่ยเขาบอกว่า เอกสารให้ โรงพักมาเอาแล้วอะไรเงี้ยนะครับซึ่งเป็น อาจจะเป็นคำสั่งไม่ฟ้องหรือไม่อะไรเงี้ยคืออัยการบอกว่าให้มาคัดเอาที่ตำรวจได้เลย
ยังไงก็ต้องทำหนังสือไงยังไงก็ต้องทำหนังสือ
นะ <laughs> เอ๊ะทำไมมันต้องทำหนังสือเหรอบางทีมันเป็นข้อมูลที่เปิดเผยได้นะแต่
อ้าวก็แล้วอยู่ดีจะให้กันได้เหรอไม่ได้มันต้องให้ต้องมีหนังสือเป็นระเบียบเป็นอะไรดิไม่งั้นอยู่ดีผมไปขอ ผมไปขอทุกหน่วยราชการก็ให้อย่างนี้มันก็ไม่ได้มันต้องมีหนังสือมา
นะท่านยืนยันนะว่าต้องทำหนังสือ
ใช่ แต่ทีนี้ว่าหนังสือเราครั้งแรกเราตอบไปแล้วไง
นะ อืม โอเคโอเคถ้าท่านรองยืนยันว่า <coughs> คือจริงๆผมมองว่ามันเป็นความยุ่งยากของประชาชนนะจริงๆมันไม่ใช่ความลับอะไรที่จะทำให้มันเสียหายเลย เออมันก็น่าจะขอได้เลยคือขอคัดถ่ายสำเนาที่อัยการสั่งมาว่ายังไงก็เท่านั้นเอง
ไม่ได้มันต้องทำหนังสือเป็นหนังสือดิ
เหรอ
ครับ
โอเคก็จะได้ คือถ้าท่านยืนยันว่าต้องทำหนังสือก็เดี๋ยวผมจะถามผู้ใหญ่พอดีผู้กำกับลาเนี่ยก็เลย เดี๋ยวถามไปยังผู้บังคับการก็ได้มั้งนะ
ได้ได้ได้
โอเคครับขอบคุณมากครับท่านรองครับ ครับสวัสดีครับ ไปขอบคุณผู้กองมากครับ นะครับเอ่อก็ให้ทำหนังสืออย่างเดียวเดี๋ยวผมทำมันจะไม่ใช่หนังสือแค่ขอเนี่ย
เครื่องความพร้อมเนี่ย
<laughs> เออ ผมทำมาเยอะแล้วหนังสือน่ะไม่ได้อย่างงอนหรอกใช่ไหมทำได้ทำได้ อ่ะมายืนข้างหน้าหน่อยก็ให้เห็นหน่อยเพราะว่า อันนี้เรามาตามเรื่องนะผมไม่ต้องเข้ากล้องด้วยเพราะว่าหนึ่งขากล้องเสียหายไปแล้ว <laughs> ก็อย่างนี้แล้วกันนะตู้เนาะ ไม่ได้ไม่เป็นไรใช่ไหมถ้าท่านรองยืนยันว่าให้ทำหนังสือ ก็เดี๋ยวป๋าจะทำหนังสือให้ใช่ไหมเอาตามนั้นเนาะ เรื่องทำหนังสือคล่องอยู่แล้วนะแต่มันจะเป็นข้อความยังไงอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งอะเนาะ <laughs> เอาเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกที่หนึ่งเดี๋ยวพี่สิริชัยจะเป็นคนนำทางวันนี้พี่สิริชัยนำเที่ยว ขอบคุณครับสวัสดีครับรักทุกท่านคิดถึงทุกคนครับ